ขนส่งที่จะไปเชียงตุงนะครับถ้าเกิดจะมาจาก เนี่ยครับ ท่าขี้เหล็กตรงนี้ก็รถที่ไปเชียงตุงได้ นี่คือบรรยากาศในประเทศพม่านะครับนำเสนอโดย hotsia.com แถวนี้คือย่านท่ารถแล้วครับ ผมกำลังจะไป เนี่ยครับท่ารถที่จะไปเชียงตุง นี่แม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำพวก
แม่น้ำม่วง
น้ำพวก
พุ่ง
น้ำพวกน้ำพวก
ไม่รู้ว่า
แม่น้ำพวก
ฮวกฮวก
ครับพวก
อ๋อแม่น้ำฮวก อ๋อน้ำฮวกนี่ไหลที่ฝั่งไทยด้วยนะ นี่คือแม่น้ำฮวกนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ จอดได้ไหมครับเนี่ย